ยาว รุ่นเราไม่ได้กินหอยอันนี้มีแต่ว่าเขาไปเขาไปเก็บหอยที่อยู่อันอยู่หนองค่ะนะหอยแบบ เขาเอิ้นหอยเองอย่างอะตูดมันสั้นๆค่ะนะแต่อันนี้ตูดยาวอันนี้ก็คือมันหน่อยนี่ มันเล็กมันน้อยเกินไป มันหน่อยยาว <laughs> มันน้อยมันยาว แต่มันก็แซ่บอยู่อีกแบบหนึ่ง แต่ตัวตัวที่ มันสั้นๆนะนะก็แซ่บกันแต่ว่าอันนั้นเขาได้กินดูแล้ว นี่บัดนี้เขาก็มากินหอยยาวกันเอา เอาปิงปลาเขาใหม่บัดอยู่บ่นี่เขาเป็นคนบ่มักตำเขาให้เอื้อยเอื้อยข่อยตำ เอื้อยข่อยเรามักตำ ฝานเส้นนะคะเลยโลหะบาง
อืม
คือมักเส้นโลหะบาง
มันแซ่บเลย
ตอนแรกมันฝานบ่ได้โลหะบาง มันต้องฝานแบบเส้นสัญญาก่อน ฝานบะฮู้นี่เอามาให้ข่อยเลยข่อยถนัดฝานอยู่ แต่ตำข่อยบ่ถนัดอืม นี่ก็เข้าแท้เข้าว่ามีดข่อยโอ้ จั่งซี้แหละเขาว่าบ้านอันเฮือนใดบ่มีผู้ชายน่ะมีดมันสิบ่เข้า อีหลีเดะ เพราะว่าผู้หญิงเขาอันเขาเอิ้นหยังวะ เขาอยู่ๆน่ะเขาเอิ้นหยังเกาะ <laughs> รู้ว่าเฮือนนี่บ่มีผู้ชายจ้ามีแต่ผู้หญิง แล้วก็มีแต่คนโสดเหลือแต่มินตาว่าโสด
ผู้ว่าแตงโมบ่ ผู้บ่าวหรือว่าผัวก่อน
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ่
เออ
เอ้ย
อยู่ไสก็มีเบิดผู้บ่าวข่อยน่ะ ผู้บ่าวซื่อๆเดะบ่มีผัวเดะ
อย่าว่าเถาะ เฮ็ดให้ เขาอัน เอฟ ซี อันคนที่ คนที่ยังบ่ทันมีเมียมีผัวหั้นนะ
ยังว่างอยู่
อย่าเฮ็ดให้เขาเด้อเขาสิอกหักเด้
ยังโสดอยู่ค่ะ
อย่าเฮ็ดบาปเขาหลาย
ยังโสดอยู่นะยังไม่มีแฟน
โสดแต่ยามผัวเหี่ยวๆ
ห้องเก่าแฮวแฮว
<laughs> มากอกเหี่ยวๆ
เลยก็แฮวหมดเนาะ
เหี่ยวเบิดล่ะ บัดอันเหี่ยวมันก็กินได้คือเก่า
มันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง
มันก็แซ่บคนละอย่างเนาะ แม่นบ่ อืม อย่างกับแพงเบิดพี่น้อง แตงโมไปซื้อน้ำแข็งว่าอัน จะเท่าไหร่ก็สามถุง
สามถุงยี่สิบบาท
บ่ฮอดยี่สิบบาท
อันนี้ยังเหลืออยู่เลยนะ
อันปลาร้าเอามาแต่เมืองไทยพุ่นเด้อพี่น้องนี่ แม่ทองคำอร่อยสุดยอด
แม่ทองคำ
อันนี้เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะให้เป็น ถุง เฮาซื้อมาแล้วก็ใส่ขวดเนาะ กินกับปลาปลาปิ้ง
ปิ้งปลาตี
ปิ้งปลาผู้บ่าวมาให้ว่าซั่นนี่แตงโมว่า
ผู้บ่าวมาให้ผู้บ่าวแอบมักข่อยนะ มื้อนั้นไปกินเบียร์แล้วเห็นกัน ก็ขอเบอร์กันนะข่อยก็ได้กินของฟรีบัดนี้แต้ว
อืม
อืม โอ้น่าแซ่บดอก
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายเตยแล้ว
เอาดีๆได้ล่ะ
มามามาซิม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  อืมไม่ไหวแล้ว อืม อืม ส้มคัก
ได้ละตี
ส้มส้ม
แล้วใส่น้ำตาล อันนี้แหละเขาว่าคนขาดความหัก
อืม
มันก็เลยบ่หวาน
อืมถูๆทั้งย่างทั้งยาว
ข้าวยาวมากเลย <laughs> น่ะจักจะสี่พอดีเลย เอา
โอ้
เอาแอะ
มาตอนดูดุนนะฮะ
เอา
ปัญญานะ
เอาอันเดียวพอแล้วเหรอ
มึงกับยานซะ
เอาดึงเอาดึงอีกก็ได้เลยนี่ บอกดึงก็ได้อีก ดึงก็ไปอีกนะเห็นยาวยาวอีกยาวอีกเออไปหน้าโอ้แหงยาวอีก
มา กินข้าว กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวกับสองสาวนี้นะคะอุ้ยไม่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่สาว
จะว่าเป็นผู้สาวคอยยังเป็นผู้สาวอยู่เลย
พูดผิดแล้วขอโทษนะคะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่สำลิดสิหายอีกแล้วเนาะ ผู้สาวผู้สาวพ่อใหญ่สำลิดหามึงนี่
อ่ะดึง
กลับไปบ้านผู้เดียวว่าโสดแล้วนี่ตาย
ดึงยังสิวะ
อืมแห้งดึงแห้งยาวก่อน
ให้ดึงให้ยาวป่ะ
อืม
ตาบ่ดึงเดี๋ยวมันหดเข่าป่ะ
อืม บ่ดึงมันก็ของเขา
ว้ายตายแล้ว
อืมตำบักหุ่ง มันมีข้าวปุ้นเนาะ
บ่มี อยู่ตลาดมีอยู่
อืมอยู่ตลาดนี่
<laughs> ก็เอามาตั้งอยู่กลางๆนี่ตัว เจ้าก็ได้เนาะ
ไปขี้ที มันสม
มันกินผู้เดียวเนาะ
เบื่อเขามันติดมือ สมหลาย
อร่อย ใส่มะนาวเพียงเดียว
บอก
อืม
มาล้าสัญญาส่งเนาะ
อืม เอาความหวานมาให้เด้อเด้อ
อืม
กินปลาเอาตัวใหญ่ๆออก มาของใหญ่ ว่าซ่าน บ่แม่นมักของใหญ่เว้าผิด มักปลาตัวใหญ่
ที่จริงในใจก็คิดจังสั้นอยู่แหละข้อยฮู้อยู่
อืมบ่แม่น มุมกล้องอาจจะบัง มุมนั้นกว้างแน่ ก็สร้างมาถอดเนาะ
เพิ่นหิวข้าว เพิ่นก็เลยฟ้าว ปลาปักฮุงบน
อืมอร่อยพี่น้อง
เขาเอิ้นปลาปักฮุงเหรอ
แซ่บหลาย ปลาห่วย
แม่นห่วย อันนั้นเหรอ อืมเค็ม
เยี่ยมมุนกล้องได้เลย อืม
เข้ากับข้าวไหม้ข้าวฮ้อน เอาข้าวนึ่งไหม เขาเปลี่ยนด้วยน่ะ เขาเปลี่ยน
เขาเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเอา
อืม เออเขาเปลี่ยน อืมมะฮุงมันแข็งอ่ะ
มันคงบ่แซ่บ
อืม สมอีก ขาดความทางอีนีจัน เค็ม อืม เบื่อกินปลาน้อย
เป็นหยัง
อันนั้นมันหลายคน
ยำเบอร์
บอกเออจืดยำได้อยู่เอ้าเฮีย เสียดายมัน เนี่ยก็ อืมแค่นั้นเลย ไปกินอยู่แคมป์หนองคือสิครั้ง
แค่น้องจ้ะเอาปลาที่จะปีนบ่
อืม <laughs> กินข้าวปลา ร้อนมันห่อน
อากาศเริ่มร้อนแล้วทุกคน ดูมันมา
ไปหมองหมองที่เขาไปหาน้องนะ
เอาไป
หมองที่เขาไปหาน้องนะ
ทางไปอันอันหน้าต่างบอก
อืม
ผู้ใด
เออเขาบอกอัดหัว
ดุกติก บางคนก็หายากยาก
เนี่ยก็เสื้อเดี๋ยวนี้
คือเอาละเขาบ่มีเลย
เขาไปปลูกเขากับบ่มี
มันต้นนึงมันมีเลย
มันเป็นมะฮุ่งผู้ชายมันเป็นมะฮุ่งผู้หญิง
เอาผ้าถุงให้มันนุ่งต่อ
นุ่งมันกับอันนี้ น้ำปูฟางแซ่บ
ก็ยังบอกเจ้าเอาปูของเจ้ามาใส่หรือเปล่า
มันได้ละปูนั่น เบื่อเห็นเขายังไงหายยังนั่น อืม
บางคงอยู่ตลาดก็บ่ค่อยมีเด้ หายากแล้ว
แบบ เขาบ่ได้ปลูกขายคือแบบอยู่ไทยเขาปลูกอันนี้เนาะ
อืม
น่าเขาจะไปเฮ็ด สวนมะฮุ่งก่อน ไปปลูกมะฮุ่งขายก่อน จะซื้อซอยเขาเด้อ
ปลูกแต่มะฮุ่งอย่างเดียว
อืม ปลูกมะฮุ่ง ตัวต้นตำยาวขนาดสมักยาว
เอาเอาบ่ อันนี้สั้นเนาะ
อันนี้สั่นบ่แซ่บ สั่นมันแข็ง
อ๋อ
อืม ตัวยาวให้มันนุ่มมันอ่อน อื้อหือ มันอาจจะกินยากหน่อยนึงปาน
ยำเลย
บ่กินหัว
ยำอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ บ่ทันแต่
ลืม ลืมมุก
ลืมมุกบ่ทันมุกซ้ำ
มันดุกดิก มันนั่งเบิ่งเฮาเสย ดึกลืมเปีย
ไปหาแม่ไป
เป็นเบียร์ป่ะ เอาเบียร์มีไม่กิน
อันนั้นน่ะ
เนาะ
กินแล้วก็นอนตัวหม้อลง
อืม ทุบจิ้มเหรอ
อืม
ทุบจิ้มหรือเบียร์
อืม
<laughs> นี่ไงโอเคโอเค
เออ ใส่ก่อนไปคอนก่อน
เออมันขึ้นหรือเปล่า
อืม
มันก็มีแล้วนะ
อืม
อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อ เพราะว่าสิไปอันนั้นตึ้งตึ้งตึ้งกะยานมันเข้ากรงแล้วมันบ่ได้ ก็เลยขอตัวไปอันแป๊กแป๊กก่อน
ตับตับก่อนบ่
<laughs> ตับตามันบ่มีมันเป้งเป้งเป้งจังซี่นะ เอามื้อหน้าพบกันใหม่เนาะคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วปักปักตะไคร้ให้ค่อยได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปว่าแล้วก็ไป ไปตับตับก่อน